สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot นะคะ วิ่งวิ่งวิ่งเอาพลังงานบวกมาให้ทุกคนเช่นเคย ก็ Energy นี้เป็นพลังงานต่อมาเนาะก็คือ ไข่เพิ่งลงธาตุล่าสุดไปก็อันนี้ก็จะเป็นธาตุที่ต่อเนื่องกัน ธาตุน้ำนะคะยินดีต้อนรับธาตุน้ำทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดดิ่งกดอะไรก็ได้ให้รู้กันตรงนี้เหมือนเดิมเนาะแล้วก็ใครต้องการจะสมัคร สมาชิกช่องก็สมัครได้นะคะ ใครต้องการจะ support ขอบคุณช่องก็ทำได้ นี้ใครที่ต้องการจะจองคิวดูดวง หรือสั่งวอลเปเปอร์สวยๆ เสริมดวงนะคะ ทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDOZ ตามรายละเอียดที่ไข่มีให้ตรงใต้คลิปแต่ละคลิปนี้เนาะ นะคะ แล้วก็มีในคอมเมนต์ด้วย มีรายละเอียดให้ นะคะ ก็อ่ะมาดูกันนะว่า energy เป็นยังไงกันบ้าง นี่คือพลังงานรักของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ กรกฎพิจิกมีน อ่ะ พลังงานธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ความรักของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน พลังงานความรักของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ คลิปกุมภาพันธ์เป็นอย่างไร พลังงานความรักของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คลิปเดือนกุมภาพันธ์พลังงานเป็นอย่างไร พลังงานความรักของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเป็นอย่างไร ความรักของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนพลังงานเป็นอย่างไรขอดูหน่อยขอดูไพ่หน่อย ว้าว พลังงานความรักความสัมพันธ์ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนพลังงานเป็นอย่างไร ความรักความสัมพันธ์ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนพลังงานเป็นอย่างไรขอดูหน่อยสิ ว้าว ความรักความสัมพันธ์ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ความรักความสัมพันธ์ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนว้าว What is this? Queen ถือถ้วย The Emperor 7เหรียญ2เหรียญ9ดาบ ไพ่ในวันนี้ไพ่คนเยอะมากเลยธาตุน้ำเกิดอะไรขึ้น ไพ่ธาตุน้ำมีไพ่คนเยอะมากเลยค่ะ เมื่อกี้มีเหมือนแบบ สายเข้าหรือว่ามีโทรเข้าอ๋อมีเมลเข้าโอเค พลังงานนะคะ ไพ่ตรงนี้ ไพ่มีอัศวินเหรียญไพ่มีคิงดาบคิงถ้วยเด็กถือถ้วย High Priestess High Priestess เป็นไพ่พลังงานสรุปเพราะฉะนั้น Energy ตรงนี้ ธาตุน้ำบางท่านบางคนจะมีสถานการณ์ที่เขาเรียกว่า complicated หรือรักที่ซับซ้อน หรือบางทีสถานการณ์รักของธาตุน้ำบางคนที่มีสถานการณ์รักงงๆได้ มันมีพลังงานตรงนี้ เพราะว่า เนี่ยไพ่มีไพ่คน ไพ่มีไพ่คน แล้วก็ไพ่มีไพ่คน แล้วก็ไพ่มีไพ่คน แล้วก็มาปิดด้วย High Priestess คือมาและมาต่อกันขออภัยนะคะ เมื่อกี้มี spam call มาอีกแล้ว เนาะทีนี้มาดูพลังงานกันหน่อยสิว่า energy ตรงนี้เนี่ย ไพ่มันมีไพ่คนเยอะมาก เพราะฉะนั้นอิทธิพลตรงนี้น้ำบางท่านเนี่ยนะคะ คือ บางคนอาจจะมีอะไรบางอย่างที่จะต้องมีสถานการณ์ที่ เผชิญหน้ากับบางสิ่งบางอย่างที่ธาตุน้ำบางคนมีอะไรบางอย่างที่เข้ามามากมายตรงนี้ หรือบางคนมีเหมือนคล้ายๆกับว่า เหตุการณ์ที่จะต้องทำให้คุณเหมือนคล้ายๆกับสับสน หรือว่ามีเหตุการณ์ซับซ้อนหรือ complicated อยู่ตรงนี้ได้ แล้วก็ energy ตรงนี้เนี่ย คือต้องบอกว่า เพราะด้วยความที่ว่าไพ่มันมีไพ่คนเยอะๆ บางท่านตรงนี้เนี่ย energy ของธาตุน้ำคลิปนี้บางคนเนี่ยนะ คือ บางสิ่งบางอย่างมันมีอิทธิพลบางอย่างที่คุณอาจจะแบบ มองไม่เห็น ยังมองไม่เห็น หรือว่าบางที ไม่ได้คิด หรือบางทีคิดไม่ถึง energy ตรงนี้เนี่ยมันจะมีใครเข้ามาที่บางทีแบบว่าทำให้คุณรู้สึกดี ทำให้คุณรู้สึกเขาเรียกว่ามีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่เหมือนแบบว่ามีใครมีความรู้สึกเข้ามาหาฉัน หรือบางทีมีเมสเสจอะไรบางอย่างที่ ใครเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกแบบ มีอะไรเข้ามาทักทาย หรือมีใครเข้ามาแบบอยากจะมีในลักษณะของความสัมพันธ์บางอย่าง ที่บางทีคุณจะต้องเลือกต้องตัดสินใจต้องคิดให้ดี energy ตรงนี้คือ ที่สำคัญคือไข่จะบอกว่าบางท่านตรงนี้พลังงานเป็น vice versa กันได้ด้วย คืออิทธิพลตรงนี้คือบางคนจะต้องดูให้ดีว่า คุณ เลือก หรือคุณมองหรือคุณเหมือนตัดสินใจเรื่องของความรักเนี่ยมาจากเขาเรียกว่ามาจาก ใจที่มันพร้อมแล้ว หรือว่าเป็นใจที่คุณต้องการแค่อยากได้เพื่อให้มีรัก แล้วก็ energy ตรงนี้คือต้องบอกตรงๆว่า บางท่านจะต้องใช้ลักษณะของเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆสัญชาตญาณหรือกัสของตัวเองมากๆในการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างตรงนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็บางท่านตรงนี้เป็นธาตุน้ำบางคนที่พยายามที่จะต้องเหมือนแบบว่าหลีกเลี่ยงอะไรบางอย่าง ในลักษณะของเหตุการณ์ที่แบบ คลุมเครือหรือซับซ้อน ถ้าคุณมีตัวเลือกแล้วคุณเลือกอย่างชาญฉลาดเลือกแล้วดีคืออันนั้นดีไป แต่ถ้าสมมติอย่างเช่น คุณเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในจุดที่เป็นตัวเลือกของใคร ถ้าเป็นพลังงาน vice versa แล้วมีสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่มันเป็น complicated ต้องพยายามหลีกเลี่ยงอะไรแบบนั้น ต้องพยายามหลีกเลี่ยงอะไรแบบนั้นนะ นี่ไข่ขอมาดูไพ่นิดนึงว่า energy เนี่ย มันจะมีไพ่ขึ้นยังไงบ้าง เพราะด้วยวันนี้พลังงานไพ่คนเยอะมาก แล้วมันมาด้วยอิทธิพลไพ่สุดท้ายที่เป็นไพ่ High Priestess เนี่ยแหละ หรือเหมือนคล้ายๆกับ feel แบบว่าธาตุน้ำบางคนตรงนี้คือ ธาตุน้ำบางคนเนี่ยจะมีช่วงเวลาที่เหมือนคล้ายๆกับว่าตัวเองเนี่ยจริงๆแล้วมีพลังงานบางอย่างเหมือนแบบว่า attract หรือดึงดูดอะไรแบบนี้ หรือเป็น energy แบบมีเสน่ห์ เย้ายวนมีเสน่ห์น่าหลงไหลอะไรแบบนี้ที่แบบว่าอยากดึงดูดให้คนนั้นคนนี้อะไรแบบนี้เข้ามาเพราะว่าไพ่คนเยอะมากๆ แต่ในขณะเดียวกันก็คือธาตุน้ำบางคนอาจจะเหมือนคล้ายๆเป็น feel แบบว่ายังไม่สามารถที่จะแบบมองอะไรบางอย่างอย่างแบบ ชัดเจนหรือว่าบางทีเป็นอะไรบางอย่างที่เป็นเพราะว่าไพ่ตรงเนี้ย พลังงานของสถานการณ์ของความสัมพันธ์ของธาตุน้ำบางท่านอาจจะเป็นอะไรที่แบบบางทีแบบว่ามันอาจจะมีบางอย่างที่จะต้องเหมือนแบบต้องตัดสินใจต้องดูกันไปหรือว่าต้องแบบ ต้องใช้วิจารณญาณบางอย่างต้องใช้เซนส์ในการเลือกในการตัดสินใจกับอะไรบางอย่างหรือบางทีเป็นสถานการณ์ที่บางทีมีความแบบซับซ้อน มีอะไรที่มันพูดยากเข้าใจยากอยู่ตรงนี้ หรือการที่บางคนดิวกับใครที่พูดยากเข้าใจยากเช่นเดียวกันสำหรับน้ำบางท่าน ขอดูพลังงานไพ่ขยายเลยนะคะขอดูไพ่ขยายของ energy ของความรักความสัมพันธ์ชาวธาตุน้ำหน่อยขยายไพ่อัศวินเหรียญหน่อยสิ พลังงานอิทธิพลมีไพ่ สี่เหรียญสองไม้เท้าควีนไม้เท้า energy ตรงนี้เป็นการเหมือนคล้ายๆกับว่า น้ำบางคนเนี่ยจะมีในเรื่องของการมองหรือรอ อะไรบางอย่างที่บางคนเป็นลักษณะแบบว่า รู้สึกถึงความผูกพันหรือความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของใคร แล้วเป็นการรออะไรบางอย่างซึ่งบางทีมันเป็นเหมือนฟีลแบบว่า รอในสิ่งที่ยังคว้าไม่ได้อยู่ตรงนี้ได้ด้วยสำหรับน้ำบางท่าน ขอดูพลังงานไพ่ขยายความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะขอดูหน่อยสิ ความสัมพันธ์ชาวธาตุน้ำกรกฎ พิจิกมีนขอดูไพ่ขยายคิงดาว ว้าว ธาตุน้ำบางคนคุณรอใครบางคนที่เงียบหรือหายไปให้กลับเข้ามาค่ะ ธาตุน้ำคุณรอใครบางคนที่แบบว่าเป็นพวกที่แบบ เป็นพวกที่บล็อกกันไปเป็นพวกที่นิ่มเงียบเงียบกันไปเป็นพวกที่หายกันไปเป็นพวกที่นิ่งๆกันไปเป็นพวกที่ตัดชั้น ออกไปจากชีวิตใช่ไหมหรือแบบ เป็นพลังงานที่เป็น feel แบบว่า เพราะมันมีไพ่ลักษณะ judgment Queen เหรียญแล้วมีไพ่สองถ้วย energy ตรงนี้เป็นพวกคนที่แบบว่า รอใครบางคนที่มันแบบขาดการติดต่อ ให้เข้ามา หรือคืนดีกัน มันเลยทำให้อิทธิพลตรงนี้มีสถานการณ์ความรักที่มันซับซ้อนอยู่ตรงนี้สำหรับธาตุน้ำบางท่าน คือเหมือนเป็น feel แบบว่าธาตุน้ำบางคนมีแบบนี้ด้วยนะ คือเป็น feel แบบว่าบางท่านเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ไม่มีใครเข้ามาหรือไม่มีตัวเลือกเลย ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ไม่มีเสน่ห์เลย มี แต่มันเหมือนมี feel ลึกๆธาตุน้ำบางคนมันมีอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจ แต่เป็นคนที่อยู่ในใจที่มันมองได้หรือว่าคิดถึงกันอยู่แบบได้แบบห่างๆอะไรที่เป็นรู้สึกว่ามันเหมือนยังคว้าไม่ได้ แต่คนเหล่านั้นคืออยู่ในใจของคุณมากๆอะไรแบบนี้ค่ะ ขอดูพลังงานของไพ่ Energy ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะ ขยายไพ่คิงถือถ้วยหน่อยสิ รักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ขยายไพ่คิงถือถ้วยหน่อยค่ะ ว้าว <laughs> My God ไพ่มี Energy Queen ถ้วยอัศวินถ้วย Strength คือ คุณมีความรัก ลึกๆอยู่ในใจ ให้กับใครมากๆเลย โดยเฉพาะใครที่ลิงก์กันกับคลิปนี้ แล้วคุณเป็นเจ้าของพลังงานนี้คือ คุณมีความรักความแคร์ เป็นรักที่มีมอบให้อยู่ใครอยู่ให้อยู่ในเรียกว่าเป็นรักที่มีมอบให้ ที่มีให้กับคนตรงนี้มากๆ คือคนที่แบบว่า คนที่มันยากๆ หรือบางทีแบบ คนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ คนที่มันเป็นอะไรที่คุณแบบ control ได้ยากอะ คนที่เป็น energy ที่แบบว่ารอการหวนคืนเข้ามาในชีวิตของกัน แล้วก็เป็น energy คู่รักบางคู่ที่เป็นพลังงานอย่างเช่นแบบว่า มีพลังงานแบบ เคยเข้ามาแล้ว แล้วออกไปด้วยอะไรแบบนี้นะคะ เป็นพลังงานที่ใครบางคนเนี่ย มีอิทธิพลที่แบบว่า อยากเข้ามาให้ความรักคุณ มีอิทธิพลที่มีใครบางคนอยากเข้ามาให้ความรักคุณด้วย แต่ใครมีความรู้สึกว่าธาตุน้ำในคลิปนี้เป็นอิทธิพลที่มีใครบางคนมีสถานการณ์ชีวิตรักที่ซับซ้อน แล้วก็เป็นคนที่น้ำบางคนเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่มีตัวเลือกเลยนะ เหมือนคล้ายๆกับบางทีธาตุน้ำบางคนเนี่ยมีจังหวะของเขาเรียกว่าราหูแบบโอมหรืออะไรก็ตามแต่ที่บางทีแบบจังหวะชีวิตรักที่เหมือนคล้ายๆกับคุณยังไม่สามารถที่จะไปไหนได้สักทางหนึ่ง มันยังอยู่ในพลังงานที่เป็น energy เพราะไพ่ High Priestess มันเป็นเหมือนคล้ายๆ feel แบบว่า นั่งอยู่ในตรงกลางระหว่างเสาสีขาวกับสีดำ ขอขยายไพ่ energy เด็กเด็กถือถ้วยนะคะขอดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนขยายไพ่เด็กถือถ้วยหน่อยสิ ไพ่มี4ไม้เท้า9ดาบแล้วก็6ถ้วย อ้อพระเจ้า ใครบางคนที่ยังอยู่ในหัวอยู่ในใจ ใครบางคนที่มีความทรงจำที่มีต่อกันมาหรือมีช่วงเวลาที่บางคนเคยอยู่ด้วยกันนะบางคนเคยใกล้ชิดกันนะบางคนเคยมีช่วงเวลาที่น่ารักบางคนเคยมีวันที่มันมีความสุขนู่นนี่นั่น energy ใครบางคนที่ยังอยู่ในหัวอยู่ในใจที่ยังตัดหรือลืมใครบางคนไม่ได้ แล้ว feel แบบว่า รอคนที่เป็นอดีตของกันเนี่ยหวนกลับคืนมา เป็นคนที่มีคู่รักบางคู่ที่เหมือนคล้ายๆกับว่า อย่างเช่นคุณอยากได้ยินเขาอะเข้ามาบอกอะไรบางอย่างกับคุณอย่างเช่นเข้ามาบอกรักหรือบางคนคู่ที่มีอะไรติดค้างคือเข้ามาขอโทษ เข้ามาทำอะไรบางอย่างอะแต่มันมีใครบางคนที่เป็น energy พวกยากๆอยู่ตรงนี้ในความสัมพันธ์ของธาตุน้ำบางท่านมันเลยทำให้ไพ่มีพลังงานนี้อยู่ตรงนี้ ขยายไพ่ Energy High Priestess หน่อยนะคะขอดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ชาวธาตุน้ำ ขยายไพ่ High Priestess หน่อยสิ หกไม้เท้าไพ่ของชัยชนะบางครั้งชัยชนะต้องอยู่ในจุดที่ปล่อยวางปล่อยวางให้เป็นเพื่อรอชัยชนะ ไพ่ ว้าว ไพ่ใหญ่หมดเลย ไพ่ใหญ่หมดเลยแล้วจะบอกว่าไพ่ใหญ่คือเป็นไพ่ใหญ่อะไรไพ่ใหญ่มาขยายใน High Priestess ซึ่งเป็นพลังงานที่มันเหมือนจะพ้นพลังงานของ High Priestess ไหมไม่พ้นใครไม่รู้จะอธิบายเป็นภาษาพูดยังไงไพ่มี The Star ค่ะ The Star นะ ไพ่มี ไพ่นี้คือ Devil ค่ะ ไพ่ Devil แล้วก็ไพ่ The Moon พอดีไข่แสบตานิดนึงก็เลยแบบตาแบบขยับแบบบ่อยๆนิดนึงนะคะ คือเอาเป็นว่า <laughs> คืออย่างนี้นะ energy ตรงเนี้ยมันมีธาตุน้ำบางท่านที่แบบว่าบางครั้งอะชีวิตรักของคุณอะมีใครบางคนที่คุณต้องผ่านกระบวนการบางอย่างที่จะต้องเยียวยาจิตใจตัวเองมากๆหรือมีใครมาทำให้คุณรู้สึกแบบอย่างเช่นใครบางคนที่เข้ามาในชีวิตหรือใครบางคนที่มีอิทธิพลในชีวิตในเรื่องของความรักและแบบว่า มาทำให้ ความเชื่อมั่นหรือศรัทธาของคุณในความรักมัน drop ลง มาทำให้บางทีคุณจะต้องผ่านช่วงเวลาที่รู้สึกว่าทุกอย่างในเรื่องของความรักบางทีมันดูยากนะบางทีมันดูซับซ้อนอะ บางทีมันดูแบบมันดูเป็นกรรมอะบางทีมันดูเป็นอะไรที่แบบต้องผ่านช่วงเวลาที่แบบคุณจะต้องฟื้นใจตัวเองขึ้นมาบางทีพอเจอแบบนี้คุณจะต้องฟื้นสภาพจิตใจหรือ healing หรือพยายามแบบผ่าน เหตุการณ์บางอย่างไปด้วยความเชื่อมั่นและความบวกถึงแม้ว่าบางทีมันอาจจะยาก เพราะว่า ไพ่อะอิทธิพลที่มันมี Devil กับ The Moon อะ ไพ่ขยายมาในไพ่ High Priestess มันยังเป็นไพ่ขยายที่ยังไม่พ้นพลังงานกันเลย ก็คือ High Priestess มันเป็นพลังงานที่อยู่ในการนั่งระหว่างเสาสีขาวกับสีดำและเป็นไพ่เหมือนคล้ายๆกับราชินีพระจันทร์ ไพ่ Devil แล้วมา The Moon อะราชินีพระจันทร์แล้วมีไพ่ Devil มากับ The Moon ที่เป็นไพ่พระจันทร์ด้วยอะ ราชินีพระจันทร์มากับไพ่พระจันทร์เต็มดวงและพระจันทร์แบบเนี้ยคือสถานการณ์ที่มันยังอึมครึม เหตุการณ์ที่ธาตุน้ำบางคนจะต้องผ่านช่วงเวลาอึมครึมกับใคร สถานการณ์ของธาตุน้ำบางคนที่คุณจะต้องเยียวยาใจตัวเองที่ผ่านความอึมครึมกับใคร สถานการณ์ของธาตุน้ำบางคนที่บางที คุณจะต้องผ่านในเรื่องของอะไรบางอย่างที่มันเป็น toxic relationship หรือบางทีมันเป็นความรักที่ยังตัดไม่ขาดกับใครบางคนแล้วยังอึมครึม สถานการณ์ที่บางทีบางคนไม่ใช่ว่าไม่มีแบบศักยภาพในการจะมีตัวเลือกแต่ในขณะเดียวกัน คุณยังมีอะไรบางอย่างที่ deep down อ่ะ มันมีอะไรบางอย่างที่ต้องไปซ่อมในเรื่องของใจหรือ spirit ในความรักมากๆ ว้าว ขอมาดูพลังงานไพ่ energy ขอมาดูไพ่พลังงาน energy ของไพ่นางฟ้าหน่อยนะคะคำตอบจากนางฟ้ามีพลังงานอะไรให้กับชาวธาตุน้ำในคลิปนี้บ้างขอดูหน่อยสิ คำตอบจากนางฟ้ามีพลังงานอะไร มีคำแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุน้ำในคลิปนี้คะ คำตอบจากนางฟ้ามีคำแนะนำอะไรในเรื่องของความรักให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนในคลิปนี้ Success ไพ่พลังงานของคุณน่ะ energy ในกอง มันมีไพ่พลังงาน6ไม้เท้า ซึ่ง6ไม้เท้าคือ success นั่นเอง victory success คือไพ่ในกองทั้งสองเนี่ยเป็นพลังงานบวกที่ต้องการให้ความสำเร็จกับธาตุน้ำในเรื่องของความรักมากๆเลยค่ะ คือคลิปนี้ไข่จะขอเน้นสำหรับธาตุน้ำที่คุณยังอึมครึม รัก complicated รักซับซ้อน รักที่มันพลังงานยังไม่ไปไม่มากับใคร รักที่มันพลังงานที่มัน energy มันยังแบบ เขาเรียกว่า dark หรือแบบว่าอยู่ในหลุมดำพลังงานที่เป็น energy ที่ทุกอย่างมันยังดูยังไม่เห็นหนทางสว่างสดใส เพราะอะไรรู้ป่ะ พลังงานของคุณนะ energy ไพ่ที่เป็นไพ่พลังงานใบสุดท้ายเนี่ยมันชัดตรงที่ว่า มันเป็นพลังงานพระจันทร์น่ะ พอมันเป็นพระจันทร์พระจันทร์แล้วมาด้วย Devil แบบนี้คือ มันเป็น feel แบบว่าจะต้องดึงพลังงานตัวเองอะ ให้ผ่านหลุมดำหรือผ่านช่วงเวลา dark side ของชีวิตรักขึ้นมาให้ได้ ด้วยพลังงานบวกๆของ The Star และความเยียวยาหรือการมองสิ่งในแง่ดีบางอย่าง ที่สำคัญไพ่มี be assertive be assertive คือ คุณต้องมี power ของตัวเอง อย่าเขาเรียกว่าอย่าอ่อนแอในเรื่องของความรักนะ อย่าปวกเปียกในเรื่องของความรักนะ อย่าหัวอ่อนมากในเรื่องของความรักนะ อย่ายอมให้ใครมาเล่นตลกกับความรู้สึกหรือใจของคุณมากนะ หรือบางทีเขาเรียกว่าอะไรที่คุณจะต้องดึง power หรือมี energy ที่เขาเรียกว่า strong ขึ้นมา หรือ confident เชื่อมั่นในตัวเองหรือ รักตัวเองมากๆ หรือเขาเรียกว่า กล้าให้ตัวเองอะ มีอำนาจกับในเรื่องของความรัก อย่าให้ตัวเองอยู่ในจุดที่มีสถานการณ์ complicated หรือทำให้ตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่อุ้มครึมหรืออึมครึมหรือยากเด็ดขาดอะไรแบบนี้นะคะ เอาโอเคเรียบร้อยนี่เป็นพลังงานคร่าวๆของวันนี้ใครขอจบคลิปพลังงานธาตุน้ำคลิปนี้ไปก่อนนะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูพลังงาน energy อื่นๆกันต่อในคลิปหน้าเนาะนะคะใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์นะคะ ทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDOZ นะคะทุกคนวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ